อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ สาม มกราคมไปจนถึงวันที่ แปด มกราคมไปรับชมรับฟังกันเลย สามถึงห้า มกราคม หกเก้า ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงแปด มกราคม หกเก้า ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่อง และอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ อัปเดตในส่วนของภาคใต้นะคะ สามถึงห้า มกราคม หกเก้า ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงแปด มกราคม หกเก้า ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นทางตอนล่างของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศยังคงหนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง